สวัสดีค่ะวิวนะคะรับบทเป็นอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะ beonnnie นะคะรับบทเป็นพีต้า
สองสาวนี่มาจากวิทยาเขตอะไร
มาจากเทพบุรพาใช่
บุรพา
เป็นไงบ้างคะ character ของเราสองคนในเรื่องเป็นไงบ้าง
ก่อนเลยค่ะ
character ของเราจะมีความตรงข้ามกันเนาะ
น้องพีต้า ใช่ใช่ใช่
ใช่ ของหนูจะเป็นแบบ feel เด็ก perfectionist แบบว่าจริงจังในการเรียนมากแบบต้องได้ที่หนึ่งต้องได้เกรดดีๆอะไรประมาณนี้
ใช่เขาคือเขาก็จะเป็นเด็กเรียนแต่ว่า
ใช่
เราคือเพื่อนสนิทกัน
ใช่ใช่เราคือเพื่อนสนิทกัน
ใช่เราเพื่อนสนิทกันเราจะเป็นเด็กที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่าเขาหมายถึงว่าเราไม่ได้
แล้วเรายังไง
ไม่เรานั่งหน้าห้องนะเรานั่งกับเขาไงแต่ว่า
ใช่นั่นนะใช่กับใช่
เราไม่ได้โดนตีกรอบว่าเราจะต้องเรียนดี
อืม
เราก็เลยก็แค่แบบว่าก็เป็นเพื่อนสนิทกับเขาแล้วก็แบบรักเขามากถ้าใครทำอะไรเขาเราก็จะออกหน้าเลยเราจะปกป้อง
ปกป้อง
ยอมไม่ได้เรายอมไม่
เลย
ใช
ได้เลย
ใช่่ ก็เลยต้องมีเรื่องกับคนเพราะว่าเราปกป้องเพื่อน
ใช่มันก็เลยเป็นตัวเปิด
โอเคความยอมไม่ได้ของเรา
ใช
ชอบโด่นแกล้งไง
เราเป็นตัวเปิด บอกกันไหมคะ
เปิดหมดเลย
ใช่
คือถ้าใครแตะเพื่อนเราเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยคือถ้าแตะแค่เราเราจะแค่แบบ
ใช่ไม่ได้เลย
เราเก็บไว้ในใจได้อะไรได้
ปล่อยผ่านใช่แต่ถ้าเพื่อนเราเราไม่ยอม
แต่เพื่อเราไม่ได้เลยอ่ะ
เขาเป็นแบบนั้น
ห้ามมาก
ใช่
ยังไงคะกับเรื่องนี้เราแบบ ผู้ชายเยอะแยะไปหมดเลยในกองถ่าย
เราเป็นเหมือนชนกลุ่มน้อยอ่ะผู้หญิงสี่คนอย่างเงี้ยอ่ะเราไม่โดน
ไม่แต่เราจะเป็นสองคนที่สนุกอะหมายถึงเรา
เออเรา
ไม่กลัวเราไม่กลัวอยู่แล้วเนาะ
หมายถึงว่า เราก็เหมือนเด็กผู้ชายสองคนในกลุ่มๆแก๊ง
เราก็จอยอ่ะเออ ก็จอยจอยไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราโดนใครแกล้งหรือเราไปแกล้งใครบ่อย
ๆใช่ ไม่มีเรารวมหัวกับเขาเลย
ไม่มีนะ ประมาณนั้นเลย
ใช่
ต้านไม่ได้เข้าร่วมไปเลยเนาะ
ใช่
เขารวมเลย
ใช่
ๆยังไงไหนเล่าความสนุกในเบื้องหลังกองถ่ายให้เราฟังหน่อย
ด้วยความที่กองเนี้ยคนเยอะ
อืม
ดังนั้น
เหมือนสนามเด็กเล่นอ่ะ
ใช่ คือถ้าตอนทุกคนแบบว่ายังไม่ได้ใช้ energy เนี่ย
อืม
มันจะแบบ
เจียวจ้าวเจียวจ้าวเจียวจ้าวไปหมด
ใช่แต่ว่าแบบพอทุกคนได้เหนื่อยได้ใช้ energy แล้วทุกคนก็แยกกันคนละมุมเลยใช่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้พักผ่อน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าทุกคนมี energy อยู่คือไม่ได้พัก
ใช่ใช่
คือใครจะหลับนะไม่ได้หลับ
ก็คือต้องมีคนมาแกล้งแน่นอน
ต้องตื่น
แต่พี่เอจะหลับได้พี่เอจะเป็นคนเดียวที่หลับได้
แต่พี่เอสหลับได้หมดเลย
ทำไมล่ะทำไม
เสียงจะดังแค่ไหนเขาจะหลับได้หมดเลย
Amazing มากอะ แล้วเขาจะหลับท่าเดิมตลอดเวลา
ก็คือถ้าเงยหน้า หลับเงยหน้าแบบ
ถ้าเงยหน้าเราอ้าปากอะคือพี่มันจะเป็น
ใช่ เขาเห็นไปเลย
เก้าอี้ประจำของเขาจะเป็นเก้าอี้กลมๆอ่ะพี่แล้วเขาจะหลับท่าเดียวท่าเดิมตลอด
แสดงว่าต้องมีในมือถือทุกคนมีแหละรูปน่ะ
หนูมี
ไม่หนูไม่ได้ถ่าย
ละหนึ่ง
เอา
หนูไม่ได้ถ่ายหนูจำอยู่ใน
เราเก็บเอาไว้ใน memory ของเรา
อยู่ในนี้เก็บอยู่ใน memory
แต่ทางนี้เรามีหลักฐาน
เรามีหลักฐานค่ะ
ซึ่งหลักฐานนั้นจะถูกเปิดเผยเมื่อตอนไหนนะ
เปิดมาโปรโมทเล็กๆแล้วกัน
อืม เออไม่อยู่กับตัวด้วย เดี๋ยวพี่เอสค่ะ
แล้วการทำงานกับเพื่อนเป็นยังไงนอกเหนือจากต้องแบบรออยู่หน้าเซตละ
อะไรนะคะ
การทำงานอยู่หน้าเซตแล้วเป็นยังไง
หน้าเสร็จแล้วมันเป็นยังไง
หน้าเซตหรอ หน้าเซตอ่ะคือหนูชอบความสนุกตรงที่มัน improvise
เอออืมส่วน
คือเราพูดบทกันเสร็จแล้วแต่ว่าส่วนพี่ฝนจะ
เขาจะต่อเลยไม่คัด
run กล้องไปเรื่อยๆให้แบบได้ improvise
จะมีความ keep role ต่อไป
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปเจออะไร
เออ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 
เออเหมือนแบบว่าแล้วต่อมการอยากสวนกลับของเรามันก็แบบมันก็เลยสนุกก็เลยสนุก
เรามีอยู่แล้วเรา
ใช่เพราะ
พี่
ของอ่ะเราอยากปล่อยของอยู่แล้ว
ว่าตัว character เขาแบบต้อง
ใช่
fight กับคนแบบใครสวนมาก็สวนกลับ
ก็คือใครพูดมาหนูก็สวนเลย
เลยใช่ใช่
ใช่
สวนแทนเราเลยอ่ะ
สวนหมดเลย คือไม่อยู่ในบทก็ต้องสวนเพราะแบบเขาอิมพอยมาแล้วเราก็ต้องแบบตอบโต้มันก็เลยสนุกมากและ
ใช่ ใช่
energy ทุกคนคือแบบเหมือนเขาเข้า character กันตลอดเวลาใช่
ใช่เต็ม
ฝากอยากให้ฝากแบบ character ของเรา
เออค่ะในเรื่อง
เอาเลย
เอานี่ดีกว่าหนูว่าง่ายกว่า
อะไรอ่ะ
เด็กเรียนฝากแบบเด็กเรียนไง
ฝากด้วยนะคะเรื่อง HighSchoolFrenemy มิตรภาพคาบศัตรูค่ะ
เริ่มตอนแรกนะคะ 14 ตุลาคมนี้ค่ะ โอ้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูในวิว
ย้อนหลัง
เพราะว่ามันจะมี uncut
ถ
อยูู่ในวิว
ก ใช
ใช่
่
มันจะพิเศษมาก ซึ่งทุกคนพลาดไม่ได้
ใช่ใช่
เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเก็บทุกเม็ด เพราะว่าเรื่องนี้มันสนุกมากๆ
ถูกเก็บทุก detail
ทุกคนจะได้รู้ว่าปมของแต่ละคนคืออะไร แล้วเราก็จะดูอย่างสนุกมากขึ้นค่ะ
ใช่เพราะว่าแต่ละตัวละครก็คือทุกคนมีปมของตัวเองหมด
ใช
ใช่
่
ต้องไปดูวิวในวิว
ใช่ ต้องไปดู
ดูทุกอย่าง
ต้องไปดูวิวค่ะ
ต้องไปดูวิว
ยังไม่จบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ